สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับผม EP นี้นะครับผมก็คิดว่าผมจะไปเอาผลมะเดื่อนะครับ มาทำการปลูกที่บ้านนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องจัดการพวกหมาป่านี่ก่อนนะ <laughs> เปิดเว็บมาเปิดคลิปมาเจอเว็บหมาป่าพอดีเลยฟุกเกิน หมาป่าน้ำแข็งบางทีมันอาจจะ drop gem น้ำแข็งนะครับทุกคน gem ฟ้าทุกคนก็พยายามเคลียร์มันด้วย แล้วมันก็ได้ตายจากผึ้งนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์มเกลือนะครับ แต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะฟาร์มเกลือ ตั้งใจจะแบบพายเรือหา ขวดโหลของป้าเพิร์ลนะทุกคน <laughs> แต่มาเจอเกลือก่อนก็เลยต้องมาเคลียร์เกลือ ผมกลับมาที่บ้านนะครับ ก็เจอกับฝูงผลกบพอดี ก็เลยลากมาให้ เจ้ากระต่ายจัดการ แล้วอยู่ดีๆบอสเป็ดมันก็ไปโจมตีกระต่ายเลยโดนกระต่ายลุมนะจัดการไป เสร็จแล้วผมก็มาพายเรือต่อนะเพื่อหาขวดโหลป้าเพิร์ลแต่ว่าระหว่างทางก็แวะฟาร์มกับเจ้าพวกต้นดอกไม้ทะเลนะต้นดอกไม้ทะเลก็สามารถตีมันได้ในตอนกลางคืนนะ มันก็จะติด stun ตีมันทีละต้น แต่ถ้าโจมตีตอนกลางวันเราก็อาจจะตายเองนะ <laughs> เสร็จแล้วตอนกลางวันค่อยมาเก็บของของมันนะเราก็จะเอาเมล็ดดอกไม้ทะเลนะไปปลูกตรงบอสปูเอ้ย <laughs> ฟ้ามันผ่าผมพอดี ดีนะเนี่ยผมครับเรือฟางไว้อีกอันนึง ไม่งั้นเรียบร้อยแน่ <laughs> จะถึงฝั่งอยู่แล้ว นี่ผมก็เจอขวดโหลแล้ว พายเรือหาไม่เจอแต่เดินรอบแมปหาแทนนะ ก็เราจะไปเอาลอกคีบนะ จากป้าเพิร์ลมันก็ต้องใช้ขวดโหลหนึ่งอันนะ ก็เลยต้องมาทำการวิ่งหาเดินหาไปก่อนที่ผมจะไปหาราชาปูนะ ผมก็ได้เจอกับบอสของต้นเบิร์ดนัทนะ <laughs> ซึ่งผมเพิ่งตัดต้นไม้แค่ต้นเดียวเอง ดูดิ เนี่ยอยู่ดีๆมัน spawn ออกมาเลยเว้ย <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าจะจัดการแบบ บุ๊กแกงมันสามารถมีโอกาสตัดทีเดียวแล้วติดชิไง <laughs> ก็โดนบอสต้นไม้โจมตีรัวๆเกาะพังไป ผมก็ยังมีความพยายามตัดนะ บอสตัวเนี้ยมันสามารถตัดได้นะ มันไม่มีเลือดให้เราโจมตี แต่ว่ามันสามารถตัดได้เหมือนต้นไม้ธรรมดาเลย หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะ คือการเผามัน แล้วช่วงหลังๆผมขี้เกียจตัดผมก็เลยทำการเผาแม่งเลย คือแบบมันฟันไม่ขาดสักที ตัดไม่ขาดสักทีอ่ะ แถมของ drop มันก็ไม่ได้เยอะอะไรด้วยแหละ ผมก็เลย <laughs> รำคาญสุดๆนี่เดี๋ยวสักพักผมครับคบเพลิงมาเผาเลย รอแป๊บเดียว เดินวนตั้งหลายรอบไม่ได้โจมตีสักทีนะดูดิ ไอ้บอสตัวนี้มันเอาเรื่องนะมัน ป่วนประสาทได้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าทุกคนตั้งใจจะสู้บอสตัวนี้จริงๆก็ผมแนะนำให้ไปจ้างหมูมานะสัก 4-5 ตัวมันก็สามารถช่วยตัดต้นไม้ต้นนี้ได้แล้ว <laughs> ในที่สุดผมก็ทนไม่ไหว มันต้องเจอการเผาแบบนี้แหละไอ้เจ้าต้นเบิร์ดนัท นี่ <laughs> สู้ไม่ไหว ตัดไม่ขาดใช่ไหมเผาแม่งมาดิ ผมกลัวเชสเตอร์ตายนะผมก็เลยรีบกลับไปเก็บเชสเตอร์ออกมาแต่จริงๆเชสเตอร์มันไม่ตายหรอกมันรีเลือดค่อนข้างเร็วแต่ว่าผมก็ทำเชสเตอร์ตายไปแล้วรอบนึงนะจาก EP ก่อนๆผมทำเชสเตอร์กลายให้กลายเป็นแบบ เชสเตอร์น้ำแข็งใช่ไหมล่ะ ก็ไปโดนค้างคาวกัดตาย <laughs> ก็เลยกลับมาเป็นเชสเตอร์ธรรมดา ผมแนะนำเลยทุกคนถ้าใครอยาก ทำให้เชสเตอร์กลายร่างนะผมแนะนำเป็น ให้เชสเตอร์กลายร่างเป็นร่างเงาดีกว่าเพราะว่าแบบร่าง shadow ร่างเงาอ่ะมันสามารถทำง่ายนะเพราะว่า Nightmare Fuel มันหาค่อนข้างง่ายนะแต่ว่า gem ฟ้ามันหาค่อนข้างยาก เอาไว้ช่วง late game ที่เราแบบมี gem ฟ้าเยอะๆแล้วค่อยไปแบบทำแบบไอ้นี่ก็ได้ หลังจากนั้นผมก็ได้มาปลูกต้นดอกไม้ทะเลนะต้นดอกไม้ทะเลเอามาปลูกทิ้งไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า กว่ามันจะเกิดกว่ามันจะโตนะค่อนข้างนานนี่ผมก็เอามาแลกลอกคีบนะแลกบูปินลอกคีบกับป้าเพิร์ลใช้แค่1อันเท่านั้น เรียนรู้ไปเราก็ได้ลอกคีบมาทีนี้เราก็จะไปคีบเอา เมล็ดของต้นไม้ยักษ์นะหรือว่าต้นมะเดื่อนี่ผมก็คาบไว้แล้วก็พายเรือมาที่ต้นมะเดื่อนะแล้วก็จัดการพวกแมงมุม คนก็เวลามาก็ พยายามจัดการแมงมุมแล้วก็เก็บผลมะเดื่อไปด้วยเก็บไป นี่เราก็หาเมล็ดมะเดื่อนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่เจอผมก็เลยจะพายเรือชนต้นมะเดื่อเพื่อให้มัน drop เมล็ดลงมานะนี่ก็พายเรือชนแบบเนี้ยมันก็ตกลงมาละ นี่ข้างบนหัวผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เสร็จแล้วผมก็ไปทำต้นที่เหลือนะเพราะว่าในโซนหนึ่งมันมีต้นไม้ยักษ์หรือว่าต้นมะเดื่อเนี่ยประมาณ 2-3 ต้นเลยนะเราก็จะได้เอาไปปลูกที่บ้านได้เยอะๆโดยที่แบบ ไม่ต้องกลับมาเก็บหลายรอบต้นมะเดื่อหรือต้นไม้ยักษ์มันน่าจะสปอนให้เก็บผลของมันได้ น่าจะ24ชั่วโมงนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน24ชั่วโมงแบบในชีวิตจริงนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการปลูกต้นมะเดื่อครั้งแรกของผมเหมือนกันนะผมก็ เนี่ยก็เก็บ เอาลอกคีบนะมายกขึ้นแล้วก็ขนกลับไปที่บ้านนะ โอเค นี่ครบ3อันละ เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราวางนะ เราจะทำการวางเรือฟางแล้วก็เอาขนเมล็ดขึ้นไปนะ ขนผลของต้นมะเดื่อขึ้นไป แล้วก็ทำการเผาไฟให้เรือฟางมันแบบ พังนะ แล้วก็ผลมะเดื่อมันก็ตกลงไป อันนี้ก็ เนี่ยจะทำประมาณนี้ ผมก็พยายามหาที่จริงๆอยากได้ตรงร่องนี้แหละ แต่ว่ามันทำไม่ได้นะ วางเรือไม่ได้ ก็เลยต้องเอาประมาณนี้ แล้วเราก็ไปขนมา แต่ว่าระหว่างที่ผมจะไปขนไฟมันดันไหม้เว้ย แต่โชคดีที่บ้านผมมีเครื่องดับไฟตั้ง3อันที่เราคาบไว้นี่ ก็สามารถดับไฟไปได้ รอดตัวไป หลังจากนั้นก็ขนผลมะเดื่อขึ้นมาวางไว้บนเรือ แล้วก็สร้างแคมป์ไฟนะ แล้วก็เติมเชื้อเพลิงนิดหน่อย เพราะว่าผมอยากให้มันแบบเรือมันไหม้เร็วนะ เสร็จแล้วก็ทำการรอ ส่วนผลมะเดื่อที่ผมเก็บมานะ ผมก็จะเอาไปคราฟเป็นแยมเอาไว้ป้ายให้กับต้นมะเดื่อต้นนี้แหละ รอไปสักพักนะ แยมมันก็ใช้เมือกกอมเมอร์กับผลมะเดื่อนะ ใช้2อย่างในการคราฟ เรียนรู้จากเครื่องวิจัยวิทยาศาสตร์นะ โอเค ไม่ช้าจังละ <laughs> ตอนนี้ผมใจสั่นละกลัวผลมันไหม้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ไหม้หรอก มันจะจมน้ำไปก่อน เพราะว่าเรือมันจะพังไปก่อน อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ของผมเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งปลูกต้นมะเดื่อครั้งแรก แต่ว่าผมคิดว่าใช้วิธีนี้ก็น่าจะได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ลอกคีบอ่ะ ไอ้เรือลอกคีบอ่ะ เอามาปล่อยลงนะ แต่ว่าผมขี้เกียจพายเรือมาไง ตามอันที่2ก็ทำเหมือนเดิม อันที่3ก็เหมือนกัน จุดไฟ แล้วก็ไปขุดหินนะ ผมก็ไปขุดหินทำการขุดหินเพิ่ม เพราะว่าหินผมหมด ระหว่างที่ผมขุดหินน่ะ เจ้าบอสมดมันก็กวนผมไง เนี่ย สปอนรอยเท้าของมันเนี่ย สปอนหลุมอะไรเนี่ย รำคาญสุดๆ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องไปฆ่ามัน ด้วยการคราฟดินระเบิดนะ ผมคราฟไป30อัน เลือดมันมี 6,000 มั้ง ก็จะพอดีกับดินระเบิดที่ผมคราฟมา ผมก็ให้หินอุณหภูมิไป แล้วก็ทำการวาง ดินระเบิด แล้วก็จุดไฟเผา วิธีนี้ก็เหมาะในช่วง late game นะ ที่เราแบบไม่ได้ต้องการกับไอเทมจากบอสตัวนี้แล้วนะ ก็วางดินระเบิดไป จุดไฟ บุ้ม เป็นการฆ่าบอสที่แบบเร็วที่สุดแล้วมั้ง ดูดิ ปึ๊บ บึ้ม เรียบร้อย ถ้าใครแบบไม่อยากได้ไอเทมแต่ว่ารำคาญบอสก็ทำแบบนี้ก็ได้นะบอสมดผมแนะนำบอส ตัวนี้แหละมัน ไอเทมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ เราได้ครั้งแรกแล้วเราก็ชิลละ ครั้งต่อไปเราก็ทำสามารถเอาดินระเบิดมาระเบิดมันได้ แล้ว EP นี้นะครับก็คงต้องขอตัวลา จบเลยตอนนี้แหละจบเลย เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะทุกคนมาลุ้นกันว่าผลมะเดื่อของผมมันจะโตได้แค่ไหนนะ